แต่จะถามอีกเรื่องก็เป็นเรื่องซึ่งมันไม่ เกี่ยวกับธรรมะเท่าไหร่ แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องร่างกาย เรามาคิดถึงคนยุคนี้อายุ80 ปีสูงมาก90 ปีเนี่ยอยู่น้อยมาก ทีนี้ผมก็เลยอ่านเรื่องเล็กน้อยเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้า ท่านเจ้าวาดให้เขียนหน่อยท่านจะไปพูดในตอนที่ฉลอง พระพุทธเจ้ามีอายุ 80,000 ปีคนแล้วนั้น 70,000 ปี ผมไม่เข้าใจ สิ่งอะไรที่ทำให้จุนเจือได้อยู่นานๆอย่างนั้นแสดงเขาไม่ได้กินอะไรหรือยังไงพี่ ทำไมอายุยืนมากนะ
หมอลองอธิษฐานปรารถนาชาติหน้าดูสิ ไปเกิดให้ทันสมัยพระศรีอริยเมตไตรเลยนะ
ครับ
แล้วหมอก็ลองดูว่าอายุขัยของหมอเป็นหมื่นหมื่นปีเนี่ยหมออยู่ได้อย่างไร เสร็จแล้วหมอมาบอกผมนะ ผมจะได้รู้บ้าง
แต่ผมคิดว่าพี่คงรู้อ่ะปัจจัยอะไรที่ทำให้อายุยืนมาก
ความสุขเนี่ย มันพาเราไป คนที่อายุสั้นก็เพราะมันมีความทุกข์มาก
เกี่ยวกับใจ
มัน มีเรื่องบีบคั้นจิตใจมาก
ครับ
มันก็เลยอายุขัยสั้น การอยู่ก็สั้น คนที่เขามีจิตที่เป็นจิตที่มีความสุขมากมันมีเรื่องกระทบใจเรื่องวุ่นวายจิตน้อยมันก็ต้องอยู่ในสภาพการเป็นมนุษย์ได้นานกว่า คนไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนสมัยจะกี่หมื่นปีเอาแค่คน100 ปี100 กว่าปีเนี่ย สมัยนี้นะ ไปถามเขาเถอะ เขาจะบอกเขาจิตใจเขาไม่นั่งคิดอะไรเขาไม่สนใจอะไรเขาไม่นึกถึงความโกรธความใครจะเป็นยังไงก็ไม่สนใจการกินของเขาก็กินง่ายๆเขาไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากกินเผือกกินมันเขาก็พอใจ เขาก็มีอายุยืนยาวนานไปถามกี่คนกี่คนก็ตอบคล้ายๆกัน แต่คนที่อายุสั้นไปถามมันเป็นอะไรตาย มันมีแต่เรื่องคิดเครียดมันก็อยากตายมันก็โดนเขาฆ่าตายมันก็อะไรจิปาถามก็ตายเป็นโรคตายมั่ง ก็เพราะว่าความสุขทุกข์ของคนเป็นตัวกำหนดอายุหมอ
ไม่มีส่วนปัจจัยอื่นบ้างเหรอฮะเกี่ยวอาหาร
ปัจจัยอื่นน่ะ
อากาศน้ำ
ไม่มีหรอกหมอ คนที่มีจิตใจดีทุกอย่างมันจะดีตามมาเอง มันถึงพร้อมด้วยตัวของมันเอง มันจะรู้ว่าเราเนี่ย ทานอย่างนี้เป็นสุข ทานแค่นี้เป็นสุขมันเป็นความสุขของคนเพราะบุญมันจะบังคับว่าคุณมีความสุขใจดีร่างกายของคุณก็ไม่ควรเสียดแทงคุณมาก คุณกินแค่เผือกแค่มันต้ม แค่กินน้ำอุ่นๆคุณก็อยู่ได้ คุณก็อยู่ของคุณได้เพราะอาการที่รู้อย่างนี้ไม่มีใครมาสอนนะ
อืม
ถ้าไปถามคนที่มีอายุเยอะใครสอนปู่ ปู่ไม่มีใครสอนปู่ปู่รู้ว่าปู่อยากกินอย่างนี้แล้วมันสบายใจ บุญมันจะทำให้ตัวเราคิดเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวของมันเอง นั่นเรื่องของบุญกับบาปมันจะเป็นเรื่องที่บอกว่าอายุขัยของเราจะอยู่ได้แค่ไหนก็อยู่ที่จิตใจของคุณ จิตใจคุณนะมันมีความ อะไรเขาได้บีบคั้นใจมากไหมกระสับกระส่ายมากไหมทุรนทุรายใจเป็นทุกวันทุกวันหรือเปล่าก็เท่ากับว่าคุณกำลังทำลายทุกรอบรอบตัวคุณเนี่ย ไม่สามารถจะสืบเนื่องให้คุณอยู่อย่างสบายมันตัดรอนหมดนะอาหารการกินคุณก็กินได้ไม่ของดีคนที่จะทำให้คุณสบายใจก็ไม่มีมีแต่ คนที่ทำให้คุณเดือดร้อนเรื่องราวแทนที่ทำงานมันจะมีความสุขก็มีแต่เรื่องที่ต้องทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกเหนื่อยหนักกว่าเดิม ทุกอย่างมันจะทำให้ร่างกายมันโทรมแล้วก็โทรมนอนก็ไม่ได้กินก็น้อยเวลานอนก็บางคนเนี่ยก็เคยเล่าให้ฟัง ไปทำงานเมื่อจะเคร่งเครียดกับการงานนอนก็ไม่ได้จะไม่ได้นอนกลับมาถึงบ้านก็ไม่ต้องอาบน้ำซุกหัวนอน 2-3 ชั่วโมงต้องตื่นรีบตลับตลาไปทำงานต่อข้าวก็ไม่ต้องกิน ผมถามว่าและไอ้เงินกับการที่เขาได้การงานมันไม่ใช่ว่าเงินที่ได้มามันพอสบายใจ แต่เขาคิดว่าเขาจะต้องไปทำงานตามหน้าที่เพราะว่ามันเราต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน ไอ้ความคิดแบบนี้มันเป็นบุญหรือว่ามันเป็นบาป แต่เขาต้องมีบุญน้อย
อืม
เขาจึงอยู่ด้วยความทรมานจะหลับจะนอนก็ไม่เป็นที่สบายจะกินก็ไม่เคยสบายชีวิตต้องดิ้นรนรีบไปรีบไปรีบไป มีคติสอนใจตัวเองไม่ได้ไม่ได้เราต้องรับผิดชอบการงาน ไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันไม่มีใครสอนถึงเราจะบอกว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ดีเราทำลาย เอาเวลาไปแบ่งเวลาบ้างสิเอาเวลาของคุณไปทำวัดไปวัดไปวาไปทำบุญบ้างสิคุณจะไปหมกมุ่นกับการงานทำไม เราพูดอย่างนี้ได้แต่บุญเขาไม่พอเขาก็ไม่คิดตามเรา นั้นเรื่องของเรื่องบุญกับบาปมันเป็นที่สิงสู่ในจิตใจของเราทั้งความคิดมันก็สิงก็ไปในความคิดของเรา ทั้งสิ่งที่ทำให้เราอยู่ในที่ไหนได้รับรู้อะไรมีสิ่งอะไรทำให้เราสบายใจมันก็เป็นเรื่องของบุญทั้งหมด คนที่จะมีอายุยืนยาวนานอย่างที่หมอว่าเป็นหมื่นปีกี่หมื่นปีจะอยู่ได้ยังไงเพราะว่ารอบๆของตัวเขาเนี่ยมันเป็นที่ที่ทำให้เขาอยู่ได้ตามอายุไข
อืม
หมอ
รอบๆครับ
บุญเนี่ยหมอ ความดีนะ คนเราก็จะทำให้จิตเราดีจิตให้มันผ่องใสจิตให้มันมีความดีเอาไว้ต่อเนื่องไม่มี อารมณ์ใจที่จะเกลียดโกรธใครเขา อย่าขาดความรู้สึกแบบนี้นะเราต้องมีจิตเมตตาเห็นใครก็คิดช่วยได้เราก็ช่วยเราเต็มใจให้เสมอเราไม่ได้สักแต่ว่าให้ธรรมดาและไม่ได้หวังผลตอบแทนจากใครเข้ามา ยิ้มตลอดใครด่าก็ยิ้ม จะยิ้มเป็นไหมล่ะ มันด่าก็ยิ้ม แล้วก็เอานิ้วขึ้นมาเลยฉีกปากยิ้มไว้
เรียกว่ายิ้มให้
ไม่งั้นเตรียมไม้หนีบไปสองอัน วันด่าปุ๊บก็หนีบไว้ยิ้ม อย่างเงี้ย เจ็บแล้วมันก็เลยไม่นึกถึงมันพูดอะไรกูเจ็บหนีบอยู่ เลยไม่โกรธ นั้นคนที่เขาจะมีอายุยืนยาวนานเขาจะเป็นคนมีเมตตามีอารมณ์จิตไม่ขุ่นมัวง่ายไม่เก็บเรื่องความโกรธมาเป็นอารมณ์ ถูกไหมล่ะหมอ พอความดีเขามันอยู่ครองใจเขาเนี่ยทุกอย่างไม่ว่าอาหารการกินมันจะไม่เป็นโทษเลย มันจะทำให้เขาว่าอยากกินผักอยากกินเฉพาะแค่นี้กินแค่นี้มีความสุขแต่เธอลองพิจารณายามใดที่เธอต้องเป็นโรค อาหารบางอย่างที่เธอเคยไม่เคยชอบกินแต่เธอตอนนั้นเธอจึงอยากกินมากเลย และเธอกินไม่เลิกด้วย กินจนเธอมีอาการขึ้นมาในเวลาใดเธอก็ไม่ทราบกลายเป็นโรคที่มันเสียดแทงตัวเธอ เป็นไปตามกรรม ใครบังคับให้คุณกิน คุณพอใจของคุณที่จะกินมันเอง คุณอยากกินมันเองนะ เวลาเราเริ่มที่จะหายไอ้นี่ไม่เอาไม่ชอบไอ้นี่ไม่กินไม่อยากได้ยานี้ชอบกินยานี้ไม่อยากกินกินแล้วไม่หาย ใครเป็นคนรู้ เรารู้ขึ้นมาเองหมอ
ครับ
แต่การรู้อย่างนี้มันถูกบุญกับบาปเป็นตัวบังคับ มันไม่มีใครมาทำให้เรารู้ได้ขึ้นมาเองโดยปราศจากเหตุและผล รวมแล้วแล้ว รวมแล้วแล้วแล้ว <laughs> กรรมเป็นตัวกำหนด
ครับ นึกเรื่องไม่ออกครับพี่
<laughs> นึกไม่ออกผมต่อมาได้ จะเชื่อไหมล่ะที่ฉันพูดให้ฟังเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งรีบเชื่อสิ เดี๋ยวเสียตังค์นะ <laughs> ไปนึกพิจารณาดูเรื่องของตัวเราสิ จะเห็นว่า สิ่งที่ มันจริงอย่างเนี้ยเราจะรับรองด้วยตัวของเรา ทำให้ตัวของเราเป็นคนระวัง มันจะระวังเองลูกระวังใจเราไม่อยากชั่วระวังจิตใจไม่ขาดเมตตาระวังใจเรานะเพราะใจเราดีทุกอย่างมันจะดีเอง รอบๆตัวเรามันจะดีคนก็มาพูดกับเราดีเรื่องทั้งหลายจะเกิดมันก็ไม่เกิดให้เราเสียหาย บุญมันจะเป็นส่งผลอย่างนั้นเองเราไม่ต้องไปบังคับว่าฉันอยากให้เป็นอย่างนั้นฉันอยากให้คนนั้นมาดีกับฉันแบบนี้เธอจะไปอยากไปทำอะไร เธอยิ่งอยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ใจของคุณมันก็ยิ่งแย่ เราไม่ต้องไปอยากมันหรอกทำใจให้มันสงบใจเรา ทางปฏิบัติเขาจึงเอากันตั้งแต่เบื้องต้นว่าคุณไปไหว้พระเถอะ หาเวลาสวดมนต์ไหว้พระทำใจให้สงบบ้างเถอะใช่ไหมเขาก็ทำอย่างนี้ไอ้นี่เขาเรียกว่าถ้าเป็นหมอก็ เอายาไปกินก่อน ยังไม่ถึงขั้นฉีดยา เรียกว่ายังไม่ทันกินก็ทาไปก่อน ทาให้มันเทาก่อนนะไม่บรรเทาเขากินยากินยาไม่หายเขาฉีดยาเป็นขั้นตอนของหมอใช่ไหมล่ะ หมอเป็นอย่างนี้ทุกคน ก็ฉีดยาให้ตั้งแต่แรกก็จบบทเรื่อง
เจ็บครับเจ็บฮะ
ฮะ
เจ็บฮะ
เจ็บ
ไม่อยากให้ฉีด
ก็เวลาปฏิบัติถ้ากำลังใจเราคิดว่าค่อยๆทำไปตามที่กำลังเราพอแต่ก็เริ่มต้นทำความดีไปทีละหน่อยละหน่อยไปเรื่อยๆอย่างนี้ลูก พอความดีมันขังตัวเราปั๊บเราก็จะเริ่มรักความดีที่ทำ พอเราเห็นว่าความดีเอ๊ะทำไมมันอะไรอะไรมันดีขึ้นง่ายวะ ทำไมเงินมันไหลเข้าคล่องตัวดีว่าทำไม งานมันคล่องคนก็ไม่วุ่นวายครอบครัวก็ไม่สร้างความวุ่นวายเราก็ไปไหนมาไหนก็ง่ายมีโอกาสได้ทำความดีก็ง่ายทั้งโอกาสทำยากเหลือเกินจริงไหมยุทธ มันก็มาจากบุญอย่างเดียว
ครับ
ตัวตั้งใจที่เป็นบุญเนี่ยมันทำมันก็ให้ผลต่อเราแต่เมื่อไรที่เราหยุดทำบุญนะจิตของเราเริ่มมีอคติมีการเพ่งโทษมีความเศร้าหมองในจิตเริ่มขึ้นก่อตัวขึ้นมาหน่อยนะสิ่งนั้นเนี่ยค่อยๆหายไป มิตรน้อยลงคนรักเราน้อยลงโอกาสที่เราทำความดีน้อยลงเรากลับต้องไปภาระหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็หมกมุ่นกับเรื่องที่ไม่ควรจะหมกมุ่น ความวุ่นวายของคนในครอบครัวก็เอาแต่เรื่องนั้นเข้ามาเอาแต่เรื่องนี้เข้ามา มันจะตามมาเยอะแยะเลย เราเท่านั้นนะเป็นคนที่หาเรื่องใส่ตัว ไม่ใช่เพราะคนนั้นไม่ใช่เพราะเป็นไอ้นั่นเพราะเป็นไอ้นี่กรรมเนี่ยมันไม่มีชีวิต มันจะมาหรือไม่มามันอยู่ที่เราจะเปิดหรือเราจะปิด แต่มันมีทั้งสองประเภทคือทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว มันไม่มา พร้อมๆกันทั้งสองอย่าง ใช่ไหมล่ะคนท่านจึงอุปมาเหมือนแสงสว่างถ้าสว่างมามืดก็ไม่ปรากฏถ้ามืดมาแสงสว่างก็ไม่มี นั่นเป็นในเรื่องปกติอย่างเนี้ย จิตของเรามันต้องพยายามเห็นความจริงเอาไว้ว่าถ้าเราพยายามทำจิตของเราไม่เปิดโอกาสให้กรรมชั่วเข้า แล้วก็รักษาความดีของเราให้เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเธอจะเห็นว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันเห็นได้ชัดขึ้น เธอจะเชื่อความจริงว่าทุกคนเป็นไปตามกรรม มีกรรมเป็นสมบัติของตน กรรมแต่ละคนทำมาเราก็ทำตอนนี้ก็ได้ไม่ใช่แต่รอว่าเอากรรมเก่ามาส่งผลต่อเรานี่ กรรมที่ไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้องมาส่งผลกับเราตอนนี้ก็ได้นี่ เราก็ปิดมันไว้ก่อนก็ได้ ถูกไหม อย่างน้อยก็ให้ได้รับแค่เศษกรรมไอ้เศษกรรมคือร่างกายมันยังไงเสียมันก็ยังอยู่ ถ้าบุญหนักๆเข้าร่างกายนี้ก็ต้องพัง เหมือนเขาเล่าให้ฟังเนี่ยหนูเขาเล่าให้ฟังว่า แม่ป่วย ยามแม่ป่วยถ้าบุญของแม่มีน้อยแม่ก็ต้องอยู่โรงพยาบาลเรื่อยไป แต่พอแม่มีบุญลูกทำบุญให้แม่มีกุศลจิตดี แม่อยู่โรงพยาบาลไม่กี่วันแม่ก็ตาย เพราะการตายของแม่คือไม่ต้องมามีความเสียดแทงจากร่างกายนี้เขาก็ไปเสวยความสุขอันเป็นผลของบุญ ไปสวรรค์ บุญมันเป็นอย่างนี้ บุญมันจะฝางอกุศลกรรมไม่ถึงเราบุญต้องส่งผลให้เราเป็นสุข พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าบุญคือชื่อของความสุขไง การสะสมบุญจึงนำความสุขมาให้ สะสมไหมนะ มันจะนำความทุกข์มาให้ อย่างนั้นนะ นั้นพระพุทธเจ้าตรัสหนึ่งไม่เป็นสองหรอก มันอยู่ที่เรายังพิสูจน์ในสิ่งที่พระเจ้าตรัส ไม่ได้ เพราะเรายังไม่ใส่ใจที่จะทำมันต่อเนื่องเธอลองดิลองดูนะ เราก็ลองพิสูจน์กันสิว่าพระเจ้าตรัสจริงหรือไม่จริงว่าการที่เราสะสมบุญรักษาใจเราไม่ให้มีชั่วไม่มีความชั่วนะระงับไว้อย่าไปสนใจในจริยาของคนอื่นเขาอย่าไปดูเพ่งโทษใครเขาดูตัวเราเจริญเมตตาไว้เป็นปกติทำความดีได้เมื่อไหร่ตั้งใจทำไปเลยทำไปเลยลองดูซิว่าอะไรชีวิตเราจะเปลี่ยนไหม ถ้าศีลห้าของเราดีขึ้นดูที่โภคทรัพย์เราเป็นยังไง มันหลั่งไหลมาสู่เราง่ายไหม ก็ลองดูกันพิสูจน์กันได้นี่ พระเจ้าทรงตรัสว่า ความรู้ของเราเชิญเธอทุกคนเข้ามาพิสูจน์ ไม่ขึ้นกับกาลเวลา ไม่ต้องลังรอว่าเมื่อนั้นเมื่อนี้เขาพิสูจน์เดี๋ยวนี้คุณก็พิสูจน์ได้ ลองทำไปเถอะ ทำใจดีๆเข้าบ้านนะ ลองดูซิว่าคนในบ้านจะมองเรายังไง กลับให้ดึกเลยนะ ให้ดึก ไปถึงบ้านปั๊บ เข้าบ้านมืดๆ เขาก็หลับไปแล้วแล้วก็นอน เห็นไหมมันสบายโปร่ง ไม่มีตื่นมาด่าเรานอนนิ่งหลับสบาย ใช่ไหม เช้าพี่มาเมื่อไหร่มานานแล้ว ถ้าจบไป